เอาเราจับเรา หมุนหมุนหมุน สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดู จะใส่บุ้งกีใหม่ เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ Super X คันนี้นะครับ อ่า โอ้โหบุ้งกีอ่าอย่าเดิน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  อย่าเดินอย่าเดิน
นี่มาอยู่ตรงนี้นี่ตาต้านี่ ตาต้า
โอเค เฮ้ย เอา
นี่นี่เออ
ทำไมขึ้นว่าไฟไม่ชาร์จล่ะทีนี้
มานี่นั่งลง
อ้าว นี่ยังนี่บัดนี้ ฮะ
ทำหน้าอะไรกัน
เกินเกิน ได้ไหม เรา ไปเอาแผ่นชิมมาอยู่หน้ารถฮีโร่ แผ่นชิมอ่ะ อยู่ตรงฝั่งคนนั่งอ่ะตรงวางขาแหละ โอ้ เฮ้ยใส่ผิดข้าง ใส่ฝั่งนี้ เอ็งดูรูน็อตวะ พอไหม มันไม่เสมอเนี่ย เออพื้นดินมันไม่เสมอไหม ไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พื้นมันไม่เสมอเอามาทางนี้ดีกว่า อ่านี่แหละ นี่ เออเอา นี่ พื้นมันไม่เสมอ เอาค้อนมาวะ มันไม่ยอมเอาค้อนมาตี โอ้ รอน้อยยัดแผ่นชิม เดี๋ยวมารอดูครับว่าปุ้งกีตัวใหม่ตัวนี้มันจะเอ้ยเอาค้อนมาตีไหม อ่าเขาว่ากันว่าถ้ามันไม่ใช่ทรงของมันนะ นี่เวลางับมาแล้วมันจะไปโดนตรงนี้ครับเนี่ย โดนตรงท้องเนี่ย ตรงท้องบูมเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าบุ้งกีตัวนี้จะ โดนหรือไม่โดนนะครับมันถ้าถ้าไม่โดนก็คือได้ส่ง ถ้าไม่ เอ่อถ้าโดนก็คือว่าไม่ได้ส่งพูดถูกหรือเปล่าวะ เอ้ยไปขโมยน้ำมันพืชครูเอมาอีกแล้ว โอ้ หมดกันพอดีเลย อ้าวอย่าโยนมาลูก หมดกัน โอ้น้ำมันพืช ตายหาเลย หนิงหนองเล่นสูตรผมแล้วนี่ ตีเข้ายากครับต้องเอาน้ำมันพืชมาครับ
ไอ้กินของป้าพ่อใหญ่ทอดไข่แล้วแล้ว พ่อใหญ่เห็ดไข่เจียวแล้วแล้ว
นั่งหาวจนน่ะ
มาพ่อใหญ่ มาพ่อใหญ่อุ้มมา พ่อใหญ่เกี่ยวไข่แล้วแล้วนะพ่อใหญ่กับสิกินของคือกัน มาพ่อใหญ่อุ้มมาพ่อเก่งมาเด้อ
โอ้ เราเอาโค้ดมาใหญ่เหลือเกิน
มาพ่อใหญ่อุ้มมา
เอา เอาเล็บใส่เล็บใส่
ยกให้แล้ว
ทาน้ำมันพืชแล้วเล็บใส่เดี๋ยวมันจะแห้งก่อน เอาเข้าไปเอา
ยายก็มาแล้วคุณยาย
เอาไม่เข้าเอา
มาแล้ว มาพ่อใหญ่อุ้มมา
เอา เข้าไหม เอายืดไปข้างหน้าอีก โอ้ตะเลิด เข้าไหม เออ ไม่ใช้ค้อนตีมันจะเข้านี่ เฮ้ยมันชนมันชิมหรือเปล่า เอาเอา เอออู้ อู้ลื่นแท้ไหม เทน้ำมันพืชด้วยมันจะได้ลื่น น้องเทน้ำมันพืชน้อง นี่ใครมาดูครับว่าน้ำมันพืชจะได้ผลหรือไม่ได้ครับ ดูดูดู ใส่แผ่นชิมยากๆใช่ไหม อ่า
อันนี้มันหนีบเกินนี่
ฮะ
มันหนีบเกิน
โอ้ยใส่ใส่ฝั่งนี้เยอะเกิน
ใส่ตรงนี้หนาเกิน
มันต้องมันต้องแบ่งกัน ต้อง
อันนี้
ต้องแบ่งกันเอาทางนี้ออกอันนึงไปใส่ฝั่งโน้น
ออกอันหนึ่ง ออกสองเหรอ
ต้องมันต้องแบ่งกันไหม
ใส่
ให้มันเสมอ
ข้างละสอง
อืมใส่ข้างละสอง
หนา
จารบีหรือสีลื่น เหมือนน้ำมันพืช